สวัสดีเพื่อนๆวันนี้นะคะ ก็ จะเห็นว่าหน้ายุแปลกๆไป เพราะว่ายุตาบวมนิดหน่อย เพราะว่าเกิดจากการที่ยุเลเซอร์เห็นขนคิ้วหรือเปล่า ขนคิ้วมันสีทอง เพราะว่า เออ ไปเลเซอร์ ไปเลเซอร์ลบรอยสักมา คือเป็นอยากให้เป็นเขาเรียกว่าอะไร อุทาหรณ์สำหรับสาวๆว่าบางทีเมื่อก่อนเนี้ยเราจะคิดว่าคนที่สักคิ้วหรืออะไรเงี้ยคือต้องเป็นแบบ feel แบบอาม่าแก่ๆอะไรเงี้ยแต่สมัยนี้ไม่ใช่แล้วเพราะมีทั้งสามมิติแบบ เอ่อมีทั้งแบบสไลด์สักธรรมดาอะไรเงี้ยนะคะ ก็ ยุเป็นหนึ่งคนที่พลาดนะคะ <laughs> เพราะว่า ก็คือไปสักมาสักเขาบอกว่าสามมิติ แต่ว่าคือเนื่องจาก หลายๆอย่างไม่สามารถเอ่ยนามได้นะคะ ก็ แค่อยากมาอัพ อัพให้เพื่อนๆแบบเป็นประโยชน์เฉยๆว่าเวลาเราจะทำอะไรต้องศึกษาเยอะๆก่อนนะคะ ก็อย่าแบบ เห็นแก่ว่ามันเออราคาถูกหรือว่าแบบเอออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ ศึกษาให้ดีแล้วก็ให้มั่นใจว่า ว่าแบบ ดูตัวอย่างคนที่เขาทำแล้วหรือว่า เออดูหลายๆที่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อที่เราจะได้เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง เพราะว่า ถ้าสักไปแล้วเนี่ย เวลา ลบเนี่ย มัน แพงกว่าแล้วก็ เจ็บกว่ามากนะคะ ให้ดูว่าคืออยากให้ดูรูปก่อนหน้านี้มากๆ แต่ว่าเดี๋ยว ถ้าสมมุติว่ามีใครอยากดูก็ เอ่อเม้นไว้แล้วกัน เดี๋ยวจะแบบ ส่งรูปให้ดูเป็นหลายๆคนไปอะไรอย่างเงี้ยได้เนาะ ก็คือนี่คือมันจางแล้ว แต่คือถ้าสังเกตเห็นอะรอยเดิมอะก็คือมันหนาเกินไปแล้วมันก็ชิดมาก คือจริงๆคิ้วคนเรามันไม่ได้ชิดกันขนาดนี้นะคะ แล้วก็ ขนคิ้วอายุอะขนคิ้วของยุเนี่ย มันสตาร์ทที่ ตรงนี้เองเห็นไหมคะ มันเกินมาขนาดนี้ แต่เนี้ยคือมัน ผ่านไปสามวัน หลังจากที่ เลเซอร์ ตอนเลเซอร์เนี่ย หมอให้เลือกนะคะ ก็คือยุไปทำที่อันนี้ยุบอกได้ เพราะว่าอันนี้มันเป็นการลบนะคะ เอ่อทำที่ Smith and Jones นะคะ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร Smith and John อืม แล้วก็ เอ่อ คุณหมอให้เลือกว่าจะทำแบบเป็นครั้งก็คือครั้งละสามพันหรือว่าจะทำแบบเหมารวมก็คือตอนนี้เขามีโปรโมชั่นอยู่นะคะ ก็คือ ครั้งละแปดเอ้ยไม่ใช่เหมารวมก็คือทำจนมันหมดอ่ะ ไม่ว่าจะกี่ครั้งก็คือแปดพันบาท คือตอนสักมา สี่พัน นะคะ ราคาสักสี่พันแล้วก็ เป็นอย่างนี้ คือมันยิ่งกว่านี้อีกอะไรเงี้ย แต่นี่คือจางลงแล้ว คือผลของการเลเซอร์เราจะเห็นตั้งแต่วันแรกเลยว่ามันว่ามันจางลงนะคะ แต่ว่า มันจะเดี๋ยวของยูอ่ะมันเป็นสะเก็ดอยู่ แล้วเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆลอกลอกลอกออกไปนะคะ แล้วมันก็จะไอ้ดำๆเนี่ยมันก็จะค่อยๆหาย ถ้าเห็นใกล้ๆเนี่ย อืม เพื่อนๆดูนะ ฝั่งนี้ดีกว่า ฝั่งนี้เห็นชัดกว่า ไอ้จุดๆที่เป็นดำๆแดงๆเนี่ยนะคะ มันคือแผล มันคือแผลเป็นสะเก็ดจากเลเซอร์ ดำๆตรงเนี้ย ก็เป็นสะเก็ดเหมือนกันนะคะ ตรงเนี้ยเป็นสะเก็ดเหมือนกัน แล้วก็ตรงดำๆตรงเนี้ย ก็คือ มันก็จะค่อยๆลอกลอกออกไปนะคะ แล้วขนคิ้วเนี่ย เห็นสังเกตข้างล่างไม่เป็นเห็นปะ เพราะว่าข้างบนนี้นะคะ โดนเลเซอร์ โดนแสงเลเซอร์ คือแสงเลเซอร์ที่คุณหมอใช้เนี่ยมันเป็นแสงเลเซอร์ที่ค่อนข้างแรงนะคะ เพราะว่าเขาจะดูจาก เขาเรียกว่าอะไร ดูจาก ความสาหัส ซึ่งยูเนี่ยหมอบอกว่าจัดว่า ไปทำที่ไหนมาอะไรอย่างนี้ทำไมคิ้วเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ ตอนแรกก็แบบไม่คิดว่าจะตัดสินใจว่าจะเลเซอร์ แต่คือพยายามทำอย่างอื่นแล้วแล้วทีนี้ ไปศึกษาค้นคว้าข้อมูลแล้วก็ไปถามไปถามคนที่เขาเคยสักมานะคะ ว่า เออถ้ายูเนี่ยจะลบคือทางร้านเนี่ยเขาเขาเขาว่าเขาเสนอว่าเขาจะแบบอืมช่วยแก้ให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าวิธีการแก้เนี่ยก็คือใช้สีเนื้อเนี่ยสักซ้ำลงไป แล้วทีนี้ยูไปอ่าน อ่านในเว็บนะคะ แล้วก็บวกกับถามคุณหมอที่เอ่อผิวหนังอโศกนะคะ เขาก็บอกว่าการสักการสักสีเนื้อย้ำลงไปเนี่ย มันเป็นการแก้ไขที่ชั่วคราว แล้วก็จะได้ผลสำหรับแค่บางคนเท่านั้นนะคะ เพราะว่าการย้ำเม็ดสีเนื้อลงไปเนี่ย มันเหมือนกับ เหมือนเราระบายสีสีดำแล้วเอาลิควิดลง ซึ่งวันหนึ่งเนี่ยลิควิดก็จะลอก เพราะว่ามันเป็นผิวที่อยู่ด้านบน แต่สีดำอ่ะที่มันยังไม่โดนดูดขึ้นมา หรือว่าโดนโดนลบออกไปเนี่ย มันจะยังอยู่ ดังนั้นวันหนึ่งมันก็จะ ขึ้นมาอีกอะไรเงี้ยนะคะ ก็เลยทำให้ เป็นการสักที่ไม่ถาวร แล้วก็คุณหมอบอกว่า เวลา จะเขาเรียกเขาเรียกว่าอะไร เวลาจะ มาเลเซอร์ สมมติแล้วมันมันจะเป็นด่างๆ มันจะเป็นด่างๆหมายถึงว่าสีเนื้อเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าเหมือนเราระบายสี แล้วอ้าวแล้วคิ้วแล้วสีคิ้วจริงของเราล่ะอะไรเงี้ย เข้าใจใช่ป่ะ ก็เลยแบบ เขาบอกว่าคุณหมอบอกว่า มันจะกลายเป็นด่างๆ คือสีเนื้อเนี่ย ผิวบางจุดเนี่ย ซึมเข้าไปได้ แต่บางจุดก็ซึมไม่ได้ แล้วถ้าย้ำไปเรื่อยๆย้ำเรื่อยๆทำหลายๆครั้งเนี่ย โอกาสในเวลาในการมาเลเซอร์จะไม่ติด เพราะว่าเลเซอร์เนี่ยมันจะมีผลได้ดีนะคะ กับสีดำแล้วก็สีน้ำเงิน อันนี้คือในเคสของคนที่สักแบบสักลวดลายตามตัวด้วย แต่ยูว่าเป็นคนไม่ชอบสักเลยนะคะ ก็คือแบบ เป็นคนกลัวไอ้เรื่อง สักมา เพราะมันเหมือนแบบมันมาระบายระบายอะไรเงี้ย แต่คือ อยากคือยูเป็นคนไม่มีคิ้วอ่ะ คือแบบคิ้วยูน้อยมากอ่ะ คือแบบเนี่ยให้ดูขนคิ้ว แต่มันเป็นสีทองอยู่อ่ะ คือแบบมันน้อยมากอ่ะ แม่ให้มันน้อยน่ะ ก็เลยแบบ แล้วแล้วก็แล้วก็เออมันปรับโหงวเฮ้งด้วย แล้วคือตั้งแต่ยูทำคิ้ววันนี้มา คือยูรู้สึกว่าตัวเองดวงไม่ดี <laughs> ไม่รู้นะว่าแบบคิดมากหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ย แต่คือแบบรู้สึกว่าแบบ มันมันแบบมันมันไม่ค่อยดีอ่ะมันไม่ค่อย work อะไรเงี้ยก็เลย ก็ตัดสินใจเพราะว่าพอพอหลังจากที่คุยกับคุณหมอแล้วเนี่ย หมอบอกว่าเออถ้าสมมติว่ายุระทำ จะจะจะไปลบแบบนั้นน่ะหมอให้แนะนำให้ทำเลเซอร์เลยดีกว่าเพราะว่าถ้าเลเซอร์เนี่ยมันจะ แป๊บเดียว คือใช้เวลาประมาณอย่างของยุอ่ะต้องทำทั้งหมดหกครั้งคือเดือนละครั้งนะคะเพราะว่าจะต้องมีการพักผิว ก็คือ เดี๋ยวยี่สิบเก้าเดือนหน้ายุก็ต้องไปทำใหม่อย่างเงี้ยเพราะว่าอย่างของยุว่าหมอบอกว่าต้องประมาณสักห้าถึงหกครั้งถึงจะหมดก็คือหมายถึงว่าถึงจะแบบสีดำๆนี่เอาจะออกหมดอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวจะคอยรีวิวอัปเดตให้ดูอันนี้คือตายุเห็นปะว่าแบบหนังตาตรงนี้ยังบวมอยู่เพราะปกติตายุจะไม่บวมอย่างนี้มันจะแบบ มันจะเป็นชั้นเข้าไปตาโตกว่านี้แต่ว่าเนี้ยคือมันยังบวมอยู่นิดหน่อยก่อนหน้านี้บวมกว่านี้มากน่ากลัวมากคือออกไปไหนไม่ได้แล้วก็หลังจากเลเซอร์แล้วนะคะต้องอยู่บ้านคือ ห้ามออกไปโดนแดดนะคะแล้วก็หรือว่าแบบอาจจะต้องใส่หมวกใส่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตาบวมมากแต่คือประเด็นที่ออกไปไม่ได้ไม่ใช่เพราะคิ้วนะเพราะตาบวมมากบวมแบบ จะปิดอย่างเงี้ย เหมือนคนโดนซ้อมมาสองข้างเพราะว่าเพราะว่าหนังตาของเราตรงเนี้ยค่ะมันบางพอมันบางแล้วเนี่ย พอโดนรังสีอ่ะตอนที่เขาฉายแสงเนี่ยคือเขาไม่ได้ฉายแบบแล้วแสงไม่ได้อยู่แค่นี้คือหน้าอยู่ตรงเนี้ยก็บวมด้วยคือปกติหน้ายังไม่ได้บวมขนาดนี้แต่เนี้ยคือเป็นเพราะเลเซอร์ ก็บวมแหละปกติก็บวมแหมรู้นะคิดอะไรกันอยู่ปกติก็บวมแต่มันไม่ได้บวมแบบบวมขนาดเนี้ยไม่ได้บวมขนาดเนี้ยที่แบบ บวมแต่เนี้ยคือค่อยๆยุบแล้วเพราะว่าก็เหมือนตาที่ค่อยๆยุบเห็นปะปกติเนี่ยตายุก็จะไม่แบบออกมาเป็นอย่างเงี้ยเหมือนคนเหมือนคนเหมือนคนสองตาสองชั้นหลบในแต่ว่า เนี่ยเห็นปะเนี่ยยุมีตาสองชั้นใช่ปะแต่ว่ามันมันบวมไงมันเลยหลบเข้าไปจริงๆแล้วอ่ะ ยุจะต้องตายุจะต้องแบบ อย่างเงี้ย คือแบบตาโตกว่านี้ก็คือไปดูเทปอื่นก็ได้ตอนก่อนทำอืม แล้วก็คิ้วนะคะขนคิ้วไม่ต้องกลัวเพราะว่ามันไม่ร่วงเลยนะคะไม่ร่วงเลยแล้วแต่ว่าแล้วสีอ่ะเดี๋ยวมันจะค่อยๆเปลี่ยนเองเหมือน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 โดนแสงเลเซอร์แล้วก็เดี๋ยวมันก็ค่อยๆปรับเหมือนหน้านี่แหละก็คือมันจะค่อยๆปรับสีมันจะค่อยๆแบบเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเอง แล้วก็ตอนเลเซอร์อ่ะ เจ็บมากเหมือนคน หนังกระติกอ่ะแบบมัดยืดแบบตึงๆเลยนะตึงๆเลยนะแล้วก็ปล่อย แล้วก็แบบมันก็จะโดนที่จุดจุดนั้นใช่ป่ะจุดที่เราเล็งใช่ป่ะปึก แต่มันไม่ใช่ครั้งเดียวอะค่ะ เห็นตรงนี้ไหมคะ ตึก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 อย่างเงี้ยเจ็บมากแบบ ไม่ร้องนะคะแต่น้ำตาแบบ อืมเงี้ยออกมาเลยอะคือแบบเจ็บอะ เนี่ยเห็นไหมคะ เห็นไหมคะว่าตรงเนี้ย มันจะมีเป็น ยังเป็นขีดอยู่เลย เพราะว่าคือเขาเขาใช้ คือจริงๆแล้วการทำสามมิติจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ จะต้องมีการ mark จุด แล้วก็เป็นเส้นๆเส้นๆเต็มเลย คือเพื่อที่จะได้วัด mark ของเรา แล้วก็ อุปกรณ์จะต้องเป็นเป็นเอ่อคล้ายๆมันจริงๆแล้วมันเป็นมีด แต่จริงๆแล้วพอมองด้วยตาเปล่าเนี่ยมันเหมือนเข็ม เล็กมาก เพราะเขาต้องค่อยๆวาดทีละเส้น ทีละเส้นนะคะ แต่ว่าที่ที่ยูไปทำเนี่ย มันเหมือนเป็นสักธรรมดาที่เวลาเราสักแททแทททูหรือว่า เวลาสัก สักขอบตาสักอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นเหมือนมันระบาย คือมันจะเป็นปันๆเป็นจะมีมีดเล็กๆซ่อนอยู่ข้างใน แล้วก็เป็นแบบเหมือนมันหมุนหมุนหมุนสว่าน แต่เป็นอันเล็กนะคะ แล้วก็ soft soft กว่า มันก็เวลามันเขียนก็จะแบบติ๊ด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 อย่างเงี้ย ก็จะไม่ค่อยเจ็บมาก แต่ตอนลบเจ็บมากนะคะ แล้วก็ แนะนำเพื่อนๆว่าอย่าไปอย่าไปอย่าไปลบด้วยวิธีใช้สีเนื้อ เพราะว่าเดี๋ยวอีกหน่อยอ่ะ พอลบไม่หมดแล้วเนี่ย มันจะแก้อะไรไม่ได้แล้ว เพราะว่ามัน มันในเนี่ย มันเขาเรียกว่าอะไร มันแบบ เลเซอร์มันไม่ทำงานกับ กับสีเนื้อ เพราะว่าหน้าเราเป็นสีเนื้อ คือ คือส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าสีแดงสีส้มอะไรเงี้ยจะลบยากนะคะ แต่ถ้าเป็นสีน้ำเงินสีดำอ่ะ จะมีผลกับเลเซอร์มากกว่า นี่เดี๋ยวยูนะคะ วันนี้เนี่ยเป็นวันแรกที่จะโดนน้ำได้ ห้ามโดนน้ำด้วย แต่ว่าเขาก็จะมียามาให้ แล้วก็จะมียาลดแก้บวมนะคะ ก็คือเป็นยาแก้อักเสบนั่นแหละ ก็คือมันไม่ใช่ยาแก้อักเสบมันยาลดบวม อืม ก็ทำให้ตรงคิ้วตรงเนี้ย ตอนแรกบวมด้วย แต่ไอ้ไอ้คิ้วยูแปลกมาก คือวันที่ทำมาเนี่ย คิ้วบวม ตาไม่บวมเลยจ้ะ พอนอนไปปุ๊บ ตื่นมา คิ้วยุบ ตาบวมจ้ะ เออสรุปไปเลเซอร์คิ้วหรือเลเซอร์ตามา คือแบบงงมาก แล้ว เออ วันที่สองทำไมยังบวมอยู่ไม่ลดเลย <laughs> คือแบบ ต้องตกใจมากโทรไปหาหมอเพราะว่ายุเคยแพ้ยายุก็เลยกลัวว่า ยุแพ้ไดเซนหรือเปล่าไดเซนคือเออเป็นยาลดบวมที่คุณหมอให้มานะคะ ก็ หมอบอกว่าอ๋อ เดี๋ยวยุลองดูตอนเย็นนะว่าแบบ มันจะลดไหมเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนไข้จะลดเอ่อบวมอาการบวมเนี่ยมันจะ ลดลง อย่างเห็นได้ชัดในวันที่สอง เอ่อช่วงเย็นอะไรเงี้ยคือมันประมาณสี่สิบแปดชั่วโมงอะไรเงี้ยยูก็อ๋อโอเคค่ะอะไรเงี้ยแล้วพอมา หลับหลับตื่นขึ้นมาตอนประมาณสี่ห้าโมงเย็นอะไรเงี้ยก็แบบเออเฮ้ยมันยุบลงอ่ะก็เลยแบบเออชื่นใจว่าแบบเออไม่แพ้ยาไม่แพ้ยาอะไรเงี้ยก็ก็เลยแบบเพราะว่าการอาการแพ้ยามันน่ากลัวมากนะคะเพื่อนๆมันอันตรายมากถึงชีวิตเลยเราก็เลยต้อง save ว่าเราแพ้ยาตัวไหนบ้างเราต้องจำนะคะแล้วซึ่งยูอ่ะ มียาที่ยูแพ้ด้วยอะไรเงี้ยยูก็เลยแบบต้องแบบซีเรียสนิดนึงแล้วก็เคยประสบการณ์มาแล้วอะไรเงี้ย ไอ ซี ยู นะคะ ก็เลยอืม ต้องโทรไปถามคุณหมออะไรเงี้ยแต่ก็โอเคมากที่ Smith and John นะคะเขาจะมี ทำ สามมิติแบบ เป็นเส้นๆด้วยยุเลยคุยกับหมอว่าอืมเดี๋ยวถ้ายุลบอันนี้เสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวยุให้หมอดูก่อนว่าแบบ อย่างยุอะเคสอย่างยุเงี้ยคิ้วอะไรเงี้ยมันจะเป็นยังไงอะไรไงเพราะว่ายุมีเพื่อนที่เคยไปทำกับเขาแล้วสวยมากนะคะคือแบบ หมื่นห้าค่าทำหมื่นห้าหมื่นห้าคือได้ทำกับคุณหมอที่เป็นเจ้าของ หมื่นหนึ่งคือทำกับทีมงานเขานะคะแต่เนื่องจากยุเคยสักมาแล้วพลาดแบบนี้นะคะยุก็ คิดว่ายุจะไม่ทำแบบ อย่างนั้นอีกแล้วอะไรเงี้ยแต่ยุบอกคุณหมอว่าแบบเฮ้ยแล้วถ้าหนูสักกับทีมงานคุณหมอแล้วแบบมันออกมาแบบไอ้นี่อะอะไรเงี้ย คุณหมอชื่อพี่ ปุ๋ม อืมก็บอกว่า ไม่ไม่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าพี่สอนเองแล้วคือถ้าสมมติว่ามันไม่มันไอ้นี่เนี่ย มันพี่จะไม่ให้เขามาทำมาเหมือนกับว่าออกมาทำกับลูกค้า คือถ้าไม่ professional จริงๆแต่ว่าความแตกต่างมันอยู่ที่ความพลิ้วไหวหรือว่าน้ำหนักของเส้นแล้วก็ประสบการณ์เหมือนคนเหมือนคน ทำกับข้าวอ่ะทำทุกวันทุกวันทุกวันกับคนที่เพิ่งหัดทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยก็ แต่ว่าถ้าหัดทำกับข้าวแล้วยังไม่ชัวร์คุณหมอก็จะไม่ให้ออกมาทำอะไรเงี้ยเพราะว่าทีมงานก็ไม่ได้มีหลายคนที่จะต้องทำคือยูจะต้องนัดก่อนอะไรเงี้ยยูก็เลยคิดว่า หมื่นห้าเถอะ <laughs> นะคะคือยูอยากทำดีๆไปเลยอ่ะคือแบบไม่อยากทำแล้วคืออยากให้มัน ไม่อยากมานั่งเลเซอร์แล้วมันเจ็บมากคือมันก็ไม่ได้เจ็บขนาดนั้นนะมันเจ็บทนได้อ่ะ แล้วก็เวลาเขาใส่ยาชานะคะ เขาใส่หนามากคือไม่ไม่แบบไม่ใช่มาทาทาคือเป็นแบบบีบ บีบแบบเป็นเป็นหลอดที่เหมือนเหมือนมีวิปครีมอยู่บนคิ้วสองอันแล้วก็ อืม เอาเอ่อนอกจากจะเอาฟอยล์ใสๆปิดแล้วเนี่ยเขาจะต้องปิดรอบๆตรงนี้ด้วยสมมติอะฟอยล์ปิดอย่างนี้ใช่ปะฟอยล์ปิดสองข้างอย่างนี้ใช่ปะเขาจะเอาเทปเนี่ยปิดกันอากาศให้หมดในรอบๆเพื่อที่ว่าคุณหมอบอกว่า กันอากาศเข้าไปเนี่ยตัวยาชาเนี่ยมันจะทำประสิทธิภาพได้ดีกว่านะคะแล้วก็ เอ่อ ทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงเนี่ย นะคะถึงจะเริ่มเลเซอร์แต่แต่ตอนเลเซอร์เนี่ยใช้เวลาประมาณแค่สิบห้านาทีเองแต่ตอนยาชาเนี่ยหนึ่งชั่วโมงเข้าใจแล้วว่าทำไมต้องใช้ยาชาถึงหนึ่งชั่วโมงเพราะว่ามันเจ็บนี่เองแต่ว่า ตอนยาชาไม่หมดฤทธิ์ก็ไม่แต่หลังจากนั้นจากที่ยาชาหมดฤทธิ์เนี่ยจะรู้สึกเหมือนแสบๆนิดนึงแต่ว่าถ้าเราไม่ไม่ยำเงี้ย เงี้ยมันก็ไม่เจ็บแต่คือเนี่ยวันนี้วันที่สามใช่ป่ะยูก็แบบทำได้แบบอืม ไม่ไม่นี่แล้วอะไม่ไม่แบบไอ้นี่แล้วแล้วก็แต่งหน้าได้ปกตินะคะแล้วก็วันนี้โดนน้ำได้แล้วเพราะวันนี้เป็นวันที่สี่ นะคะ แล้วเดี๋ยว ไอ้ตรงเนี้ย ที่เพื่อนๆเห็นมันแดงๆอ่ะเพื่อนๆเห็นตรงที่มันไม่แดงใช่ป่ะอันเนี้ยไอ้ที่ไม่แดงเนี่ยคือ จางออกไปแล้วค่ะโดยที่ไม่เป็นไม่เป็นแผล ไม่เป็นไอเนี้ยไอเนี้ยไอจุดๆแต่ว่าไอสีแดงๆเนี่ยนะคะเดี๋ยวมันจะค่อยๆเป็นแผลแล้วก็สะเก็ดลอกออกไป อันนี้คือมันเป็นรอยนูนเป็นก้อนๆในที่เข้มๆเนี้ย เหมือนเป็นสะเก็ดแผลค่ะแต่ว่าอย่าไปแกะคุณหมอบอกไม่ให้แกะ ก็ให้มันลอกไปเองนะคะก็ เดี๋ยวยูจะอัปเดตให้ดูทุกเดือนละกันเพราะว่ายูต้องไปทำอยู่แล้วเดือนละครั้งแต่ ฉันจะไม่อัพตอนตาฉันบวมแบบวันแรกเด็ดขาดเพราะมันน่ากลัวมาก มันน่ากลัวมากเพื่อนๆมันน่ากลัวมากจริงๆยังกลัวตัวเองเลยอ่ะโอ้ขนาดนี้นี่ก็น่ากลัวแล้วนะเนี่ยนี่แบบทำใจบ้างเลยนะจะรีวิวเพราะว่าแบบ รู้ว่า มันต้องมีคนแบบฉันบ้างเหรอวะที่พลาดแบบ ไปทำมาอะไรเงี้ยก็เลยอยากให้เพื่อนๆดูแล้วก็แนะนำนะคะก็ลองดูเพราะว่าเดี๋ยว Smith and Jones จะเออ Smith and John จะจะขึ้นราคาแล้วนะคะก็ถ้าเพื่อนๆอยากทำก็รีบๆไปทำร้านอยู่ที่เอ่อตรง บี ที เอส วงเวียนใหญ่นะคะก็ จะ เปิดถึงเปิดตั้งแต่สิบโมงถึงสองทุ่มนะคะก็ลอง search ในเน็ตเลยนะคะ Smith นะคะ S M I T H นะคะแล้วก็ เป็น and and คือเป็นตัวตัวสัญลักษณ์ and อะคือแบบไม่ใช่เป็น A A S A N D นะอืมแล้วก็จอห์นก็ J O H ฮ่องกงแล้วก็ N นะคะก็ลองไป search ดูหรือว่าเว็บไซต์ของคุณหมอก็ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรี ดี ทรี เป็นแบบ T H R W E นะคะแล้วก็ D เป็น D เอ่อ D dog ทรี ดี eyebrow dot com นะคะ ไม่ได้ค่าโฆษณาแต่อย่างใดจ้ะแต่ว่า รู้สึกว่ามันดีนะคะแล้วก็ราคาเนี้ยหายากมากเพราะว่ายูอะไปถามมาหลายที่แล้วไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลชั้นนำนะคะที่เกี่ยวกับด้านผิวหนังแล้วก็เอ่อสถาบันที่เป็นเกี่ยวกับ ศัลยกรรมทั่วๆไปที่เป็นเกี่ยวกับสวยๆงามๆเนี่ยก็จะอยู่ที่หมื่นหมื่นห้าอัพหรือหมื่นสองอัพอะไรเงี้ยแปดพันนี่คือหาไม่ได้แล้วแต่เพราะว่าคุณหมอนี่ก็กำลังจะขึ้นเหมือนกันเพราะว่าคือเนื่องด้วยจากราคาของเครื่องเครื่องเลเซอร์เนี่ยมันมันแพงแล้วก็เอ่อตัวยาชาก็แพงมากนะคะก็ก็เลยแบบ จะต้อง อืมขึ้นราคานะคะของยูก็แบบ ก่อนหน้านี้ร้านเนี้ยอยู่ที่เนี่ยดูดิ หางคิ้วอะสังเกตปะ มีสองหางจ้า ไปสักมามีสองหางหางคิ้วแตกปลายจ้าไม่ใช่ผมนะจ๊ะ เนี่ยคุณหมอก็เลยลบให้ แล้วเดี๋ยวถ้า อีกหกหกเดือนเจ็ดเดือนข้างหน้า แล้วถ้าไปทำสามมิติมาเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูถ้าเพื่อนๆรอไหวแล้วไม่ใจร้อนไม่รีบไปทำก่อนนะ จะมารีวิวให้ดูแน่ๆชัวร์เพราะว่า ยูว่า ถ้าแบบ ยูไม่อยากให้ใครเป็นแบบยูอะเออเพราะว่ามันแบบมันมันแย่มันแพงอะมันแบบ เท่ากับยูต้องเสียเงินเพิ่มอีกเท่าไหร่อะอีกสองหมื่นกว่าบาทอะเพื่อที่แบบ เพื่อที่แบบเอาคิ้วกูกลับมาแล้วก็ เออ เอาอะไรหลายๆอย่างแบบคือชีวิตแม่งเปลี่ยนอะคือเราเราโดนล้อเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ แม่งพูดเราจะร้องไห้ <laughs> แบบ ต้องเอาคอนซีลเลอร์ปิดตรงเนี้ยตรงเนี้ยอะไรเงี้ยทุกวันเลยเวลาไปทำงานอะไรเงี้ยคือ จากที่เราคิดว่าเราจะทำเพื่อที่ให้มันสะดวก กับชีวิตเรามากขึ้นอะไรเงี้ย แล้วก็ยิ่งถ้าเกิดกับน้องๆที่ไม่มีรายได้เลยอะไรเงี้ยยูว่าน้องเขาคงจะแบบ คงจะแย่อะไรเงี้ยเพราะว่าก็ไม่ได้ก็แบบไม่ได้มีรายได้เยอะแต่ว่าค่าเลเซอร์ก็แพงอะไรเงี้ยแล้วก็ค่าไหนจะค่าทำใหม่อีกอะไรเงี้ยนะคะก็ ลองดูเนาะโอเคเดี๋ยวครั้งหน้ามาอัพให้ดู ว่าเอ่อเดี๋ยวหลังจากเนี้ยถ้าสมมติว่าคิ้วกลับเป็นไอ้ขนคิ้วกลับเป็นสีดำแล้วแล้วก็สะเก็ดลอกๆแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูกันว่าการพัฒนาของเลเซอร์ของยูเป็นยังไงบ้างนะคะ ตรงนี้ก็จะเลิกเป็นชินจังสักที